สวัสดีครับแฟนๆช่องกูรูยูไนเต็ดวันนี้อยู่กับผมเจดคอนเฟิร์มเหมือนเดิมครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับผมจะเลือกเอาคู่ที่ใช่คู่ที่น่าเชียร์มาคอนเฟิร์มกันครับพร้อมกับเหล่าบรรดากูรูเป็นสามประสานกูรูในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับผมเลือกเอาเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่เดียวในคืนวันนี้มาฝากกันนะครับเตะกันเวลาตีหนึ่งครึ่งเป็นเกมหนีตายด้วยครับเบิร์นลี่ทีมรองบ๊วยจะเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันอันดับสิบเจ็ดเบิร์นลี่ยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับแมนซิตี้มาศูนย์ต่อสองครับชอนไดจะหมดสิทธิ์ใช้งานเบนมีปากหลังตัวเก่งนะครับตัวหลักที่เหลือจอชบาวฮิลแอชลีย์เวสต์วูดนะครับแนวรุกมีอารอนเลนนอนวูสเวกฮอตรวมไปถึงมักเวลสกอร์เน่เจอกับเอเวอร์ตันที่ฟอร์มช่วงหลังต้องมาหนีตกชั้นครับมียี่สิบห้าแต้มเกมล่าสุดก็บุกแพ้เวสต์แฮมหนึ่งต่อสองนะครับแถมไมเคิลคีนติดโทษแบนในคืนวันนี้ด้วยนะครับร่วมกับอลันครับตัวหลักก็น่าจะเป็นอับดุลลาดูคูเร่ริชาลีซอนเดเล่อัลลี่โดมินิกคาเวิร์ดเลวินนะครับเกมแรกที่เจอกันเอเวอร์ตันเปิดบ้านชนะ สามหนึ่ง คู่นี้แฮนดิแคปเปิดมาใกล้เคียงสูสีบางแหล่งให้เบอร์ลี่เป็นต่อเล็กน้อยผมบอกเลยเกมนี้จบด้วยผลเสมอสูงมากครับมีโอกาสจบด้วยการแบ่งแต้มที่สกอร์หนึ่งต่อหนึ่งนะครับดังนั้นคืนวันนี้คอนเฟิร์มไปที่เอเวอร์ตันไม่แพ้คืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆกูรูยูไนเต็ดทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้ในที่เด็ดเจดำนั่นเองนะครับก็ลืมนะครับเห็นหน้าเห็นตากันแบบนี้ทุกวันเนาะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราสามประสานกูรูยูไนเต็ดด้วยในทุกช่องทางเลยนะครับวันนี้อยู่กันที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแปดทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับค่ำคืนวันพุธแบบนี้ตีสองตรงนะครับบียาร์เรอัลครับเรือดำน้ำสีเหลืองเล่นในบ้านพบกับพี่เสือบาเยิร์นมิวนิกนะบียาร์เรอัลชนะสองแพ้สามครับส่วนบาเยิร์นชนะสามเสมอสองฟอร์มต่างกันอยู่มากพอสมควรนะคู่ที่เจอกันล่าสุดเนี่ยต้องย้อนไปนะครับเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ตอนนั้นบาเยิร์นมิวนิกชนะได้ทั้งสองเกมเลยนะเรียกว่าเหนือกว่าทุกกระบวนท่าสำหรับเสือใต้นะครับดูเจ้าถิ่นบียาร์เรอัลนะครับวันนี้เปาตอเรสครับดานิปาเรโคและเกดับโมเรโนส่วนบาเยิร์นมิวนิกนะครับมีไดโยอุปาเมกาโนครับโทมัสมูลเลอร์แล้วก็โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นำทีมมาคู่นี้บาเยิร์นบุกมาบังคับชนะหนึ่งประตูแฟนๆจะเฮได้หนึ่งแขนสองประตูขึ้นไปเฮเต็มๆซึ่งดำดูแล้วทุกอย่างดีกว่าเจ้าถิ่นชัดเจนครับสำหรับบาเยิร์นวันนี้หนึ่งประตูกับชัยชนะเกมแรกน่าจะเก็บออกไปได้เผลอๆยิงทะลุเกมขาดตั้งแต่นัดแรกเลยก็เป็นได้นะครับสกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับบียาร์เรอัลเปิดบ้านแพ้บาเยิร์นมิวนิกศูนย์ประตูต่อสองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เด็ดจะดำมองทีมเยือนนะครับบาเยิร์นมิวนิก ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับไปติดตามพวกเราสามประสานกูรูยูไนเต็ดได้ในทุกช่องทางนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับทีเด็ดเจ๊ดำสวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวกูรูยูไนเต็ดทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมตาพาเฮผมจะไม่พาคุณเดินเซแน่นอนการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละหนึ่งคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ทุกวันครับตัวนี้หนึ่งคู่เนี่ยเลือกมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแปดทีมสุดท้ายเกมแรกนะครับในเวลาตีสองตรงครับเราไปดูเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์กันครับเชลซีครับทีมอันดับสามจากพรีเมียร์ลีกวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเรอัลมาดริดทีมจ่าฝูงจากลาลิกาสเปนนะครับโดยวันนี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นเชลซีทำได้ดีกว่านะครับชนะสองประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับเชลซีเนี่ยชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดงามไส้นะครับแพ้เบรนท์ฟอร์ดสี่ประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางมาดริดเนี่ยชนะสี่แพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะเซลตาบิโก้มาสองประตูต่อหนึ่งไปดูที่ผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้เชลซีข้างหลังจะมีทางเตียโกซิลวาครับตรงกลางเมสันเมาท์และหน้าเป้าจะเป็นทางไคฮาเวสจะเล่นเป็น false nine นะครับส่วนทางมาดริดเนี่ยข้างหลังเอดามิลิเตาครับตรงกลางมาโกอาเซนซิโอและหน้าเป้าคาริมเบนเซม่าครับก็ต้องบอกว่าเชลซีสะดุดแพ้มาสองเกมติดๆแล้วนะครับวันนี้คงไม่กล้าใจถึงบุกใส่มาดริดจ่าฝูงจากลาลิก้าสักเท่าไหร่นะฮะไม่กล้าประมาทแน่นอนส่วนทางมาดริดเนี่ยน่าจะมาเน้นเกมแรกมากกว่ารอบที่แล้วที่แพ้เปแอสเชก่อนนะครับแล้วก็บอกว่าตอนนี้เบนเซม่ากำลัง top form มากๆน่าจะขู่ทางเกมรับของเชลซีได้ดีเกมน่าจะออกมาอึดอัดครับคู่นี้แต่ผมมองว่าสุดท้ายแล้วเสมอกันยุติธรรมที่สุดครับคู่นี้ผมมองว่าเชลซีกับเรอัลมาดริดจะนัดเล่นนัดแรกเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตข้อมูลดีๆก็เชิญตรงนี้เลยนะครับกูรูยูไนเต็ดครับรับรองว่ามีพวกเราสามประสานคอยเปิดป้อนข้อมูลดีๆให้คุณจากตรงนี้ทุกวันนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ